รถเก๋งอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันดีไซน์สวย วันนี้ผมขอแนะนำเจ้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง แอล ครับผมเป็นรถโฉมปี สองพันสิบสอง สีดำคันนี้เลย ในราคาโปรโมชั่นเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม มาเริ่มชมที่ด้านหน้ากันเลยครับ ครับผมอันนี้ด้านหน้าสวยครับผมเป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานครับผม ไฟหน้ายังใสๆอยู่เลยครับผม อันนี้เดิมของเดิมจากโรงงานเลย คันนี้ได้ล้อแม็กขอบสิบหกครับผมเป็นสีทูโทนครับผม สวยงามมากเลยครับผม ด้านข้างสวยไร้รอยครับผม มีกันสาดให้แล้วเรียบร้อย ครับผมด้านหลังนะครับ มีสปอยเลอร์หลังมาให้ครับผม ไฟเบรกดวงที่สาม ใบปัดน้ำฝนหลังครับผม โลโก้ Suzuki โลโก้ Swift ครับผม พับเบาะลงแล้วเก็บของได้เยอะแน่นอนครับผม พับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ครับผมแยกฝั่ง ครับผมสำหรับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับผมสีเทา คอนโซลสีดำครับผม คันนี้ได้จอ ดี วี ดี ครับผม มีกล้องมองหลังให้แล้วเรียบร้อย คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับผม คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับที่ร้านเราก่อนได้เลยรับประกันรถสวยคุณภาพแน่นอนครับผม ติดต่อผมเซลล์อ้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า ครับผม รถสวยสภาพดีราคาโดนต้องที่นี่เลยที่ต้องเจริญยนต์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ